สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เกษียณอย่างรวยผมช่วยท่านได้ จะเสนอตอนปลดล็อกบัญชี Tax Saving Fund นะครับ ซึ่งเพื่อนๆอาจจะงุนงงนิดนึงว่า เอ๊ะ เราจะปลดล็อกบัญชีอย่างไร ก็สืบเนื่องอย่างนี้นะครับ ทุกท่านครับ ว่าถ้าเกิดถ้าท่านติดตาม การเปิดบัญชีออนไลน์ตั้งแต่ตอนแรกนะครับ ท่านก็จะพบว่าท่านสามารถที่จะเปิดบัญชีลงทุนกับ บริษัทหลักทรัพย์ฟิลลิปนะครับ ซึ่งสมัคร เปิดบัญชีผ่านระบบออนไลน์ได้แล้วนะครับ ซึ่งใครสงสัยว่าจะเปิดบัญชีทางออนไลน์อย่างไรก็สแกน คิว อาร์ Code ที่ท่านได้เห็นแล้วนะครับ ในบนภาพที่ผมแสดงอยู่ เพื่อนๆครับ วันนี้สมมุติว่าท่านมีบัญชีลงทุนกับบริษัทหลักทรัพย์เรียบร้อย โดยสามารถซื้อกองทุนรวมตราสารหนี้ กองทุนรวมตราสารทุน หรือกองทุนรวมต่างประเทศก็ตาม หรือจะซื้อหุ้น หรือจะซื้อกองทุนรวมต่างประเทศที่แบบว่าต้องไปแบบลักษณะเป็น global นะครับ ซื้อหุ้นต่างชาติได้เลยนะครับ เลือกได้ตามอัธยาศัยนั้น ซึ่งเรื่องอย่างเนี้ย นักลงทุนอย่างท่านเนี่ยผมเชื่อมั่นว่าท่านเป็นคนทันสมัยแล้วก็มองการไกล บอกว่าลงทุนในประเทศไทยเราอาจจะไม่พอใจ ก็อยากจะลงทุนในประเทศที่เจริญแล้ว หรือประเทศที่เขาพัฒนา แล้วก็มีเรื่องของอัตราผลตอบแทนที่แบบถูกอกถูกใจ ท่านก็สามารถเปิดบัญชีลงทุนกับหลักทรัพย์ฟิลลิปได้ โดยอย่างที่เรียนแจ้งกับทุกท่านนะครับ สงสัยว่าเปิดบัญชีอย่างไรก็ไปดูคลิปแรกนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะแปะ ไว้ท้ายคลิปกันแล้วกันนะครับว่า ถ้าเปิดบัญชีออนไลน์ ผมมีคำแนะนำให้ทุกท่านอยู่นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดท่านเปิดบัญชีไปเรียบร้อยแล้ว จะเปิดบัญชีแบบ เป็น แบบกระดาษในยุคสมัยก่อนนะครับ อาจจะเชยไปนิดนึง แต่ยุคนี้เนี่ยเปิดออนไลน์ได้แล้วเนี่ย แต่ท่านยังไม่เคยซื้อกองทุนรวม ที่เป็นกองทุนประหยัดภาษี นะครับ พวก อาร์ เอ็ม เอฟ สมัยก่อนก็จะมี แอล ที เอฟ นะครับ แต่สมัยนี้จะเหลือ อาร์ เอ็ม เอฟ กับ เอส เอส เอฟ ซึ่งผมยังไม่ลงรายละเอียด เพราะฉะนั้นท่านที่เปิดบัญชีไว้ในรูปแบบที่ทำด้วยกระดาษ รออนุมัติประมาณสักสองสัปดาห์นะ แต่ตอนนี้ท่านผ่านการเปิดบัญชีแบบออนไลน์ สาม วันนี้ก็อนุมัติได้แล้ว ดีไม่ดีนะ ถ้าเกิดแบบเปิดบัญชีที่ผูกไว้กับธนาคารกรุงศรี มีการยืนยันตัวตนแบบ เอ็น ดี ไอ ดี เนี่ยท่านก็สามารถได้รับการยืนยันภายในหนึ่งหรือสองวันนะครับอันนี้ง่ายขึ้นไปอีกก็ให้ท่านอลองศึกษาดูนะครับเอาละทีนี้มาเข้าเรื่องว่าถ้าวันนี้ท่านได้เปิดบัญชีไว้เรียบร้อยมีกองทุนรวมอยู่ในพอร์ตของท่านเองไม่ว่าจะมีกองทุนรวมที่เป็น แบบกองทุนรวมที่ซื้อ ผ่านโบรกเกอร์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบว่าบลไหนนะครับหรือบลจไหนก็ตาม ทีนี้ ท่าน อยากจะซื้อพวกกองทุนรวมแบบ อาร์ เอ็ม เอฟ หรือ เอส เอส เอฟ นะครับ แต่ว่าสมัยก่อนจะต้องยื่นเอกสารเนี่ย ทำไปทีละบลจบลจบลจก็เรียกว่าเหนื่อย แล้วก็กว่าจะเปิดได้ทีละบลจเนี่ยบางทีก็ขี้เกียจเขียนนะครับวันนี้ ทางบริษัทหลักทรัพย์ฟิลิปเนี่ยก็กำลังอำนวยความสะดวกให้กับท่าน โดยให้ท่านโหลดนะครับโหลดแอปพลิเคชันที่ชื่อว่าเนี่ย Phillip Fund SuperMart Plus ตัวนี้นะครับถ้าเป็นใน App Store นะครับระบบ iOS ท่านก็ไปที่ App Store แล้วก็โหลด Phillip Fund SuperMart Plus ตัวนี้ได้เลยถ้าเป็น Play Store หรือ Android นะครับท่านเข้าไปที่ Play Store แล้วก็โหลด Phillip Fund SuperMart Plus แล้วก็เปิดพอเปิดแล้วเป็นยังไงครับท่านก็ติดตามไป ตามที่ผมจะบรรยายไปทีละสไลด์ทีละสไลด์นะครับท่านก็จะใส่ เลขที่บัญชีของท่านตรงนี้กับรหัสผ่านเสร็จแล้วก็ติ๊กจดจำชื่อผู้ใช้ แล้วมันก็จะมีการเข้าสู่ระบบตรงนี้ผมยืนยันกับท่านอีกนิดนึงนะครับว่า บางครั้งเนี่ย ท่านอาจจะยังไม่ได้ ทำบัญชีมานานหรือเพิ่ง มีการยืนยันตัวตนครั้งแรกเนี่ยท่านก็ต้อง มา ใส่รหัส โอ ที พี ที่เขา ผูกไว้กับมือถือของท่านนะครับก็จะมี โอ ที พี วิ่งไปที่มือถือของท่านอย่างผมเบอร์โทรศัพท์ผมเบอร์นี้ ก็มี โอ ที พี วิ่งมา เสร็จสับเรียบร้อยแล้วเราก็เอาเลข โอ ที พี นั้น one time password เนี่ยนะครับมาใส่ตรงนี้แล้วก็ verify พอ verify เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ครับที่ท่านเข้ามาในระบบ iPad หรือในมือถือเนี่ยมันก็จะมีตัว report หรือว่าตัวแบบสไลด์โชว์ให้ทุกท่านเห็นภาพนะครับว่า เดี๋ยวนี้เปิดบัญชีลงทุนกับหลักทรัพย์ฟิลิปผ่านออนไลน์ได้แล้วนะครับแล้วก็จะมี แนะนำให้ท่านใช้โปรแกรมออมการลงทุนแบบรายเดือนโดยหักบัญชีเงินฝากอัตโนมัติเขาเรียกว่ามีตัวโชว์นะครับให้ทุกท่านดูว่าตอนนี้มันมีข้อมูลอะไรที่น่าสนใจน่าลงทุนนะครับอันนี้อาจจะค่อยๆสไลด์ก็จะวิ่งไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับอาจจะมีสองสไลด์สามสไลด์สี่สไลด์แต่ถ้าท่านโฟกัสในการที่จะ จัดการปลดล็อกนะครับ ปลดล็อกบัญชี Tax นะครับ Saving Fund เนี่ยนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ให้ท่านมาคลิกตรงนี้ฮะ ตรงคำว่า more เห็นไหมครับ เห็นตรงนี้นะครับ พอติ๊กตรงคำว่า more ปั๊บ มันก็จะมานี่เลย Tax Saving Fund ตรงจุดนี้ที่ผมทำเป็นสี่เหลี่ยมให้ทุกท่านเห็นภาพเนี้ย ท่านเห็นตรงนี้ปั๊บก็มาคลิกตรงนี้เลยนะครับ เสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะครับ อีกหนึ่งหน้าต่างที่มันจะโชว์มาให้ทุกท่านเห็นก็คือปลดล็อกบัญชี Tax Saving Fund ทีนี้นะครับทุกท่านครับนี่คือจุดที่สำคัญที่สุด คือท่านสามารถซื้อกองทุนได้ทุกบลจ.นะครับ จะเห็นมีคำว่ารายละเอียด แต่เดี๋ยวผมจะให้ทุกท่านมาคลิกตรงนี้นะ แต่ผมขออธิบายอย่าง อย่าง ตัวข้อมูลของผมก่อน เนื่องจากว่าผมเนี่ย เปิดบัญชี บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนรวมฟิลิปไว้ ซื้อพวก แอล ที เอฟ กับ อาร์ เอ็ม เอฟ ไว้นานแล้ว เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมเปิดไว้แล้ว เขาก็จะมีข้อความตรงนี้ว่าซื้อได้ทันทีนะครับ มีสามกองทุน หรือว่า ที เอ็ม บี เอ เอ็ม เนี่ยซื้อได้ทันที ยี่สิบ กองทุน อันนี้หมายความว่ากรณีที่ผมเปิดแล้วตาม บลจ.ต่างๆ แล้วก็สามารถซื้อ อาร์ เอ็ม เอฟ หรือ เอส เอส เอฟ ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าของท่านนะครับ ยังไม่ได้เปิดเลย ก็แปลว่าท่านยังไม่ได้เปิดเนี่ย พวกของ เค เอส เอส เนี่ยของ K-Bank หรือว่า Talis หรือว่าแบงก์อะไรต่างๆเนี่ย ถ้า เขียนตรงนี้ว่ายังไม่เปิดบัญชีเนี่ย แปลว่าถ้าเกิดท่านปลดล็อกบัญชีปั๊บเนี่ย ใช้เวลาอีกนิดเดียวท่านก็สามารถมาซื้อกองทุนรวมพวก อาร์ เอ็ม เอฟ หรือ เอส เอส เอฟ ได้แล้วดีไหม นี่ขนาดผมเองนะ เคยเปิดไว้บ้างแล้วเนี่ยนะครับ ก็จะเห็นได้ว่ามีซื้อได้ทันที ซื้อได้ทันที แต่พอมาหน้านี้ของผมเนี่ยยังไม่เปิดบัญชีเนี่ยยังมีหลายบลจ.นะ แต่ว่าถ้าเกิดท่านคลิกตรงนี้นะทำทีเดียวนะ สบายบือเลย ทีเนี้ย ท่านก็พร้อมแล้วใช่ไหมครับ ที่จะปลดล็อกบัญชีของท่าน เพื่อซื้อกองทุนได้ทุกบลจ.ตอนนี้เขาบอกว่าซื้อได้ทุกบลจ.ยกเว้นทิสโก้นะครับ แต่ไม่เป็นไร เวลาอันใกล้นี้เดี๋ยวก็คงได้ทุกทุกทุกบลจ.นั่นแหละ เอาเป็นว่าตอนนี้ท่านก็ติดตามผมมา มาตรงรายละเอียดปั๊บ เสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อท่านคลิกตรงนั้นเรียบร้อยปั๊บ ก็จะมี เค วาย ซี Know Your Customer and Suitability Test ก็คือจะมีข้อมูลของท่านแล้ว เนื่องจากว่าผมเอาข้อมูลของผมมาโชว์ให้ทุกท่านดูได้ เพราะผมเป็นผู้บรรยายและเป็นข้อมูลของผมเอง ผมจึงปกปิดบางข้อมูลบางตัว แต่ก็ให้ทุกท่านรู้ว่า วิธีการมันจะเป็นแบบนี้ ไอ้ก็จะมีชื่อนามสกุลนายพิชิตพิษณุภูมินะครับ จะมีเลขที่บัญชี หนึ่ง สอง สาม นี่ก็ว่าไปว่ามีบัญชีแบบไหนไว้บ้างนะครับ มีเรื่องของคะแนนที่ประเมินไว้ ถ้าท่านไม่มีอะไรที่เปลี่ยนแปลง ท่านก็ติ๊กว่าไม่เปลี่ยนแปลง แต่มีคำแนะนำกับทุกท่านว่า ก่อนที่ท่านจะทำรายการตรงนี้อย่างต่อเนื่องนะครับท่านควรถ่ายบัตรประชาชนของท่านให้เรียบร้อยแล้วก็ขีดค่าแล้วก็เขียนว่าสำเนาถูกต้องแล้วก็เซ็นชื่อด้วยปากกาสีน้ำเงินนะครับและรวมทั้ง หน้าบัญชีธนาคาร ก็เขียนสำเนาถูกต้องแล้วก็เซ็นด้วยปากกาสีน้ำเงินนะครับควรเตรียมการไว้ให้เรียบร้อยนะครับหรือเมื่อท่านบอกว่าหากว่าเราจะใช้บัตรประชาชนเนี่ยจะไม่เขียนสำเนาถูกต้องเขียนอย่างอื่นได้ไหมเขียนได้นะครับเขียนรับรองสำเนาด้วยปากกาสีน้ำเงินเขียนคำว่าใช้สำหรับเปิดบัญชีกับบล.ฟิลลิปและซื้อขายกองทุนนะครับซึ่งคำนี้เป็นคำที่อนุญาตให้เขียนได้ไม่ควรเขียนอะไรที่น้อยไปกว่านี้หรือมากไปกว่านี้นะครับ ก็ให้ใช้คำว่าใช้สำหรับเปิดบัญชีกับบล.ฟิลลิปและซื้อขายกองทุนแบบนี้ถือว่าใช้ได้เลยหรือหรือใช้คำว่าสำเนาถูกต้องและก็เซ็นชื่อก็ได้เหมือนกันนะครับเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วท่านก็กรอกข้อมูลเพื่อปลดล็อก Tax Saving นะครับ กรอกทุกข้อความนะถ้าไม่มีอะไรที่จะแถลงหรือไม่มีอะไรที่เกี่ยวข้องท่านก็ติ๊กไม่มีแล้วก็กดหน้าต่อไป พอกดหน้าต่อไปแล้วทีนี้ ท่านก็ยังต้องมากรอกข้อมูลของท่านก็คือว่าท่านมีอายุเท่าไหร่ ระดับการศึกษาของท่านเป็นอย่างไรมูลค่าเงินออมและหลักทรัพย์ที่มีไว้เพื่อลงทุน มีเท่าไหร่ ปัจจุบันเนี้ย สัดส่วนเงินลงทุนในหลักทรัพย์ทั้งหมดเมื่อเทียบกับทรัพย์สินของท่านมีจำนวนเท่าไหร่ ท่านตอบไปตามความเป็นจริงนะครับอันนี้ผมยกตัวอย่างของผมมาให้ดูว่า ประสงค์จะจัดสรรเงินลงทุนมาเป็นระยะเวลานานเท่าไหร่ก็ตอบไประดับความเสี่ยงการลงทุนที่ท่านยอมรับได้การลงทุนในหลักทรัพย์ที่มีความผันผวนสูงในบางช่วงเวลาถ้าเกิดผลตอบแทนต่ำกว่าระดับเงินเฟ้อท่านรู้สึกอย่างไรนะครับท่านยอมรับผลขาดทุนจากการลงทุนได้มากน้อยเพียงใดการลงทุนในตราสารหากการลงทุนประสบความสำเร็จท่านจะรับผลตอบแทนที่สูงแต่ล้มเหลวอาจจะสูญเสียเงินไปท่านยอมรับได้ไหม นอกเหนือจากความเสี่ยงในการลงทุนแล้วยังมีเรื่องอัตราแลกเปลี่ยนท่านยอมรับได้หรือไม่ได้ท่านเป็นบุคคลที่มีข้อจำกัดในการตัดสินใจหรือไม่นะครับเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับอ่าท่านก็มาตอบคำถามทุกข้อเรียบร้อยก็กดหน้าต่อไปพอกดหน้าต่อไปนะครับ ทีนี้นะครับมันก็จะมีการ ยินยอมข้อกำหนดของ Fund Connect ตัวนี้โดยจะมี โอ ที พี วิ่งไปยังมือถือของท่านนะครับก็จะมีหมายเลขอ้างอิงแล้วก็ให้ใส่ โอ ที พี เพราะฉะนั้นตรงนี้ท่านก็ใส่ โอ ที พี ของท่านให้เรียบร้อย โอ ที พี ก็จะวิ่งไปที่มือถือของท่านที่ท่านได้ผูกไว้กับบัญชีนะครับแล้วก็กดยืนยันส่งข้อมูลเข้าไป ก็จะมีการบันทึกข้อมูลเรียบร้อยแบบนี้นะครับก็เสร็จสรรพเป็นอันว่า บริษัทได้รับข้อมูลของท่านเรียบร้อยแล้วเนี่ยครับง่ายๆเพราะฉะนั้นก็รอการอนุมัติเมื่อเจ้าหน้าที่ดำเนินการตรวจสอบข้อมูลก็จะอนุมัติในวันถัดไปซึ่งอันนี้ผมก็เรียนกับทุกท่านตามตรงเลยนะครับว่าผมก็เพิ่งทำวันนี้และตอนนี้ผมก็ได้ส่งไปให้ที่ บริษัทหลักทรัพย์ฟิลิปหรือว่าบล.ฟิลิปนั้นให้เจ้าหน้าที่เขาตรวจสอบและก็จะมีการยืนยัน ในวันถัดไป ทุกท่านครับเพราะฉะนั้นการปลดล็อก Tax Saving เนี่ยเป็นเรื่องที่ง่าย และท่านสามารถทำเพียงครั้งเดียว โอกาสที่ท่านจะเลือกลงทุนในบลจ.ต่างๆทุกบลจ.นั้นท่านสามารถได้รับสิทธิ์ในวันถัดไปง่ายไหมครับไม่ต้องรอแบบแต่ก่อนที่ต้องเขียนด้วยกระดาษแนบ สำเนาบัตรประชาชนแนบบุ๊กแบงค์ อ๋อแล้วก็โอ้โหเซ็นตั้งเยอะแยะไปหมดเลยแต่ถ้าเกิดท่านเปิดบัญชีไว้แล้วในอดีตแล้ววันนี้คิดจะ เขาเรียกว่า เก็บเงินของท่านในระบบ อาร์ เอ็ม เอฟ คือรักษาเงินของท่านเหมือนกักเงินของท่านไว้รอจนกระทั่งอายุห้าสิบห้าค่อยถอนเงินก้อนนี้มาใช้หรือว่าอายุท่านเกินห้าสิบห้าไปแล้วแต่รอให้ครบห้าปีแบบปีวันชนวัน แล้วท่านได้รับสิทธิ์ทางภาษีแล้วแถมยังได้รับผลต่างของราคาที่ท่านซื้อไว้อาจจะซื้อไว้ เอ็น เอ วี สิบ บาทพอตอนที่ ตอนที่ท่านครบกำหนดตามเงื่อนไข เอ็น เอ วี อาจจะเป็นสิบสองบาทเป็นสิบห้าบาทท่านก็สามารถถอนมาได้โดยที่ว่าไม่เสียสิทธิ์ทางภาษีนะครับไม่เสียภาษีแต่ท่านยังได้รับ Capital Gain หรือว่าส่วนต่างของราคาอีกด้วยแต่ถ้าเกิดว่าท่านซื้อไว้สิบบาทและตอนที่ครบกำหนดตามเงื่อนไขมันเหลืออยู่เก้าบาทหรือว่าเก้าบาทห้าสิบหรือแปดบาทท่านก็เก็บไว้ก็ได้รอจนกว่าให้ มาอยู่ในจุดที่ท่านรู้สึกว่าพอใจหรือว่าได้กำไรแล้วค่อยจัดการขายก็ได้เพราะฉะนั้นวันนี้ อยากจะบอกกับทุกท่านนะครับว่าถ้ายัง ไม่ได้เปิดบัญชีเปิดบัญชีออนไลน์ก่อนสิครับแล้วก็ เอามือถือมาส่องตรงบาร์โค้ด แค่นี้ ไม่เกินสามวันท่านก็สามารถมีเลขที่บัญชีเอาไว้ลงทุนและก็โปรดติดตามการลงทุน ที่ผมจะมาแนะนำว่า มีไอเดียอย่างไรจะลงทุนแบบไหนเพื่อเก็บเงินของท่านให้งอกงามตามลำดับและเมื่อท่านมีโอกาส เขาเรียกว่า เก็บเงินแล้วได้ผลตอบแทนที่ดีแล้วท่านค่อยขายกองทุนเอามาใช้ก็ได้หรือจะเก็บไว้ ให้ลูกให้หลานก็สามารถทำได้ นะครับวันนี้ก็ฝากเรื่องราวดีๆให้กับทุกท่านเอาไว้พิจารณาแล้วก็ทุกท่านที่ติดตาม Money Mouthmoy หรือเก็บตังค์ สร้างเงินล้านเรารู้อยู่แล้วใช่ไหมครับว่าเงินพันสร้างเงินล้านได้อยู่ที่การมีระเบียบวินัยในการเก็บหอมรอมริบของท่านนั่นเอง วันนี้ขอลาทุกท่านไปก่อนครับสวัสดีครับ